เอาละครับและนี่คือแมตช์แรกของวันนี้ครับ Bangkok Ballers ครับเจอกับสยาม Ravens ครับ รบกวนคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเสียงภาพเป็นไงครับเรามาจัดกันที่สนามสวิชบางนาครับวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณทางสวิชบางนาครับ แล้วก็สวิชในทุกสาขาเลยครับ เป็น Official Partner กับ UA Under Armour แล้วก็ YBL ในซีซั่นนี้ครับ แล้วเริ่มเกมครับ เอาละครับเป็นทาง Bangkok Ballers ครับเก็บบอลได้ก่อนครับที่กิโลเมโลออกมาให้กับกวินแล้วผู้ตัดสินให้เป็น บอลบุกต่อของทาง Ballers ครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์ครับนี่คือ YBL Weekday Game ครับหรือว่าเกมที่ 15 แล้วครับ จัดขึ้นที่ Switch บางนาครับ บอลของ Bangkok Ballers ครับ ID pump fake หนึ่งทีขึ้นขวาเรียบร้อยครับ2คะแนนแรกของ Bangkok Ballers มาแล้วครับ2-2 คะแนนครับ มาดูเกมของทาง Ravens บ้างครับ แล้ว3คะแนนดื้อๆเลยครับเจมส์ครับ กิโลเมโลจะส่งเข้ามาครับกิโลส่งเข้ามาให้กับกวินครับแหมบอลมันไม่เชื่องมือสุดท้ายยังได้อยู่ครับที่ ID กิโลเมโลลองส่อง3คะแนนเลยยังไม่มาสุดท้ายเป็นบอลของจินอีกแล้วครับจินควบขึ้นมาแล้วครับข้างใน3-1จินขึ้นง่ายๆลงไปครับ8-2 คะแนนครับเรเวนขึ้นนำ และมาดูเกมส่วนลูกนี้ของ Bangkok Ballers ครับ กิโลเมโล ให้มาเลาะเซเบไลน์ตอนจบให้ไปที่พีมสวยมากครับลูกนี้ครับ2คะแนนของพีมครับ บอลส่งเข้ามาของสยามเรเวนส์ครับอยู่ที่คินหาเพื่อนเจอจินแล้วครับจินขึ้น2คะแนนเรียบร้อยครับ10-4 คะแนนครับแหมเรเวนออกซ้ายได้สวยเลยครับเส้นนี้ครับ บอลอยู่ที่จิตแล้วเก็บ2คะแนนลงไปครับบอลของ Bangkok Ballers ครับเรเวนออกนำที่ 12-4 คะแนนครับเหลืออีก1นาทีเศษๆจะเข้าสู่ช่วง5นาทีครับ จิน ฝากมาให้กับเจมส์แหมจะชิ่งคืนกับจินแล้วมันหลุดมือไปครับสุดท้ายมาที่จอแดนจอแดนดวล1ต่อ1กับเจมส์จอแดนขึ้นขวาแล้วได้ฟาวล์ โอ้โหจอแดนครับแสบจริงๆครับลูกนี้เรียกฟาวล์2คะแนนได้ครับจาก ทางด้านของเจมส์ แต่เกมของเรายังไม่จบครับจอแดนเก็บลูกโทษลูกที่2ลงไปครับ ไล่ขึ้นมาที่5-12 คะแนนครับ เรเวนส์ได้บุกต่อเคเดนออกมาฮันเตอร์ระยะกลางฮันเตอร์ยังไม่ได้และสุดท้ายเป็นบอลของโมชิครับโมชิควบขึ้นมาแล้วโหข้างในเรเวนลงไปเร็วมากครับแต่โมชิขอลุยเข้าไปเองเลนซ้าย2คะแนนยังไม่ได้เป็นฮารุเก็บ rebound ได้อีกแล้วครับโอ้โหเกม rebound ของเรเวนส์แล้ว fast break มาให้กับเคเดนเลยเลนขวาเรียบร้อยครับ2คะแนนของเรเวนในเซตนี้ครับจากเคเดนครับ14-5 คะแนน free throw ลูกที่2ของโมชิครับ ไม่ลงแต่กลายเป็นดีครับดานเต้เก็บ2คะแนนลงไปได้ครับโอ้โห แหมวันนี้ดานเต้เปิดได้ดีครับ โอ้เป็นผู้เล่นที่มีความพัฒนาค่อนข้าง เยอะมากเลยครับถ้าได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นซีซั่นครับต้องบอกงี้ครับว่า YBL ซีซั่นนี้มี MIP ด้วยครับ Most Improvement Player ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับแน่นอนครับอันดับหนึ่งเป็น Bangkok Giants ครับ ในสาย Western Conference ครับในขณะที่อันดับ 2 ครับตามมาแล้วครับสยาม Flyers และสยาม Slammer และ Bangkok Beast ครับ3ทีมนี้นี่สถิติแทบจะเท่ากันเลยครับ เอาแล้วลูกนี้ครับสวนกลับมาอีกทีก็เป็นแต้มของสยามเรเวนส์ครับขึ้นนำที่ 16-7 คะแนนครับ โมชิโอ้โหส่งสวยมากให้ปอโต้แล้วเป็น2คะแนนของ Bangkok Ballers ครับ9-16 คะแนนครับไล่ขึ้นมาแล้วครับในเซตนี้ครับเหลือเวลาอีก1นาทีก่อนจะหมดใน quarter ที่1ครับ อาเล็กซ์เอาแล้วเสียไป turnover อีกส่งมาได้ที่โมชิครับโมชิแต่เคเดนก็ไป steal คืนมาได้ครับเคเดนควบขึ้นมาแล้วเคเดน no look pass ให้กับเข้าปั้น2คะแนนลงไปครับโอ้โห play นี้สวยมากครับของสยามเรเวนครับ ฮันเตอร์ชะลอไว้ก่อนครับ ให้ที่อาเล็กซ์ข้างในมีแต่ติดบล็อกแอร์บัสครับ โมชิสวนขึ้นมาปอโต้โล่งๆเลนขวาเรียบร้อยครับ11-18 คะแนนอาแล้วครับแบงคอกบอลเลอร์ไล่ขึ้นมาได้ดีในช่วงท้ายของ quarter ที่1ครับ เคเดนเอาเคเดนจะเรียกเป็นฟาวแต่ไม่ได้แล้วอเล็กขอ2-3คะแนนสวนไปเลย bang bang ง โอ้3คะแนนแรกของเกมนี้มาแล้วครับ แล้วมาจาก U10 อย่างอเล็กซ์ด้วยครับ มีผลเลยครับ เพราะว่า weekday game เนี่ยน้องๆไม่ค่อยคุ้นชินกับแป้นและสนามครับ เพราะฉะนั้นแล้วการแข่งขัน weekday game นอกจากจะสร้างความแตกต่างในการแข่งขันวันธรรมดาแล้วครับ ยังเป็นการแตกต่างด้านของสนามครับ น้องๆที่ไม่ชินอีกด้วยครับ และสยามเรเฟนส์ครับ เปิดเซตนี้ quarter ที่ 2 ได้ดีครับ จินเก็บ 2 คะแนนไปครับ 23-11 คะแนนเอาแล้ว full court เป็นผลครับ แล้วคิน stop ยิงดื้อๆเลย สั้นไปอีกครับแหมคิน บอลของพีมครับ ให้ไปที่จอแดน จอแดน ให้ที่ไอดีแล้วดื้อๆเลย 2 คะแนนของอิกคิครับ โอ้ 13-25 คะแนนครับ แต้มแรกของบอลเลอร์ใน quarter ที่ 2 มาแล้วโดยอิกคิครับ โอ้โห นี่อิกคิเปิดตัวได้สวยครับ จิน เปลี่ยนแกนออกมาให้กับคิน คินเลนซ้ายเจอกับพีมแล้วชิงแป้นหนีบล็อกลงไปครับ โอ้โห สวยมากครับคิน 27-13 คะแนนครับ บอลของเรเฟนจินออกมาให้กับเจมส์สั้นไปอีกครับ โอ้โห เจมส์กับคินนี่ได้ล่อเป้าค่อนข้างเยอะแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มาจอแดน โอ้โห มุดสวยครับจอแดนแล้วได้เป็นฟาวล์โอ้มุดไปในช่องว่างระหว่างบล็อกครับเมื่อสักครู่ครับ มีผู้เล่นของสยามเรเฟนตามมาถึง 2 คนครับ แต่จินขออภัยครับเป็นจอแดนเรียกฟาวล์ได้ดีมากครับดูครับให้ไปที่ ID stop ยิงระยะกลางสั้นไปอีกครับ บอลของเรเฟนส์ครับโดยจินเจอกับจอแดน จินสูงกว่าครับ ใช้ความใหญ่ได้เปรียบเรียบร้อยครับ 2 คะแนนของสยามเรเฟนส์ครับ 29-14 คะแนน โอ้โห บอลเลอร์นี่เซตนี้นี่นอกจากพีมนี่ตัวค่อนข้างเล็กเลยครับ และเสียเป็น turnover อีกแล้วครับ บอลของเรเฟนจินขึ้นเรียบร้อยครับ โอ้วางนิ่มๆเลยครับจินแล้วต้องเป็น timeout ของทางโค้ชแก๊ปครับ บอลยังเป็นของจินอีก แต่สุดท้ายบอลยังไม่ลงครับ เป็นของพีมเก็บบอลไว้ได้แล้วให้ไปที่จอแดน จอแดนลุยเข้ามามี 4 คนดึงตัวประกบไปแล้วให้ไปที่ปักโล่งๆยังไม่ได้ครับโอ้น่าเสียดายครับ จอแดนดึงตัวประกบไปเยอะแล้วครับ โอ้จบไม่ลงครับบอลเลอร์ในเซตนี้ จินออกมาลูกเก่งของเจมส์ครับมาสักทีครับ floater 2 คะแนนลูกนี้ครับ 33-14 คะแนนครับแหมเรเฟนส์ขึ้นนำ19 คะแนนแล้วครับ คุณปังปังถามว่าแมตช์ตกค้างไม่ทราบแข่งวันไหน แมตช์ตกค้างระหว่างสยามเรเฟนกับแบงคอกบีสครับแข่งกันในวันศุกร์นี้ที่มอเกษตรครับ เวลา 6 โมงเย็นครับ ถึงบอกว่าในช่วง week นี้ YBL นี่คือคืนจริงๆครับมีเกมให้ดูนี่แทบทุกวันครับ เอาละเกมของเรามาว่ากันต่อแล้วเข้าปั้น2คะแนนลงไปครับ 35-14 คะแนนครับไปกันใหญ่แล้วครับบอลเลอร์ตามที่ 21 คะแนนครับ โอ้โหโมชิต้องทำอะไรสักอย่างหน่อยครับโมชิ แหมเหมือนเกือบลงไปแล้วแต่บอลมันกระชอกมาครับสุดท้ายเข้ามือของเรเวนส์ฮารุควบขึ้นมาฮารุโดน1-3ฮารุขึ้นชิงแป้นยังไม่ได้แต่โอ้โหก็ยังเก็บ offensive rebound ได้อีกครับ เรเวนส์ ออตติลองส่อง3คะแนนไกล bang bang โอ้โหเรเวนส์ครับ38-14เข้าไปแล้วครับ โอ้3คะแนน2ลูกของทางสยามเรเวนวันนี้มาจากผู้เล่น U10 ทั้ง2คนครับออตตินแล้วก็อเล็กครับ ยังไม่มาครับและเป็นบอลของฮารุโอ้โหต้องบอกว่าฮารุนี่เป็นผู้ที่ทำ offensive rebound นี่สูงเป็นอันดับ2ของลีกครับ แล้วรองจากอันดับ1ใครรู้ไหมครับจินของสยามเรเว่นทีมเดียวกันนั่นแหละครับแล้วเขาป้าลองส่อง3ไกลอีกไม่ได้คิน fadeaway ยิง2คะแนนลูกนี้ยังไม่มาครับคิน บอลของบอลเลอร์ เมามีฮารุสะดุดไปแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับให้ที่ดานเต้ขึ้นซ้ายเรียบร้อยครับ2คะแนนแรกของดานเต้มาแล้วครับ16-38คะแนนครับ Bangkok Ballers ไล่ขึ้นมาครับ และเรเฟนมาเลยฮารุดวลกับดานเต้ฮารุโอ้โหดานเต้ เล่นเกม defense ได้ดีมากครับลูกนี้ครับ ไม่ฟาวด้วยครับแล้วสวนขึ้นมาของบอลเลอร์กิโลแล้ว NN1 ลงไป เป็นฟาวของอาเล็กซ์ครับและเก็บ extra point ไปได้ครับกิโลเมโล เอาละครับเกมของเรเวนอยู่ที่ฮารุฮารุขึ้น2คะแนนไม่ได้สุดท้ายบอลของบอลเลอร์ครับ บอลเลอร์อยู่ที่โมชิควบขึ้นมาโมชิ behind the back หนีมาโอ้โหแม่โมชิลุยไม่ได้ดีครับและผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์20-40 คะแนนแล้วลูกที่2ของโมชิเก็บลงไปครับ21-40 คะแนนครับ ฮารุควบขึ้นมาฮารุให้กับคิน และคินบอลมันหลุดมือไปครับอยู่ที่โมชิ โมชิแหมเอาตัวรอดได้ดีมากครับดูโมชิครับเล่นซ้ายวางซ้ายยังไม่ได้อีกครับบอลของฮารุฮารุก็ fast break คืนเหมือนกันครับฮารุเล่นซ้ายเรียบร้อยครับ2คะแนนของสยามเรเว่นครับ42-21 คะแนนครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่เป็น YBL Weekday Game at Switch บางนาครับ YBL เกมที่ 16 แล้วครับ เล่นกันมานี่เข้าโค้งสุดท้าย ของ Regular Season เป็นที่เรียบร้อยครับ หน้าตา Standing น่าจะเห็นได้ชัดขึ้นหลังจากเกมนี้แหละครับ จิน ให้ไปที่เคเดนแล้วก็เป็น2คะแนนของเคเดนครับ 44-21 คะแนนครับโอ้โหเรเวนซี่ weekday game นี่ ถึง ตัวแม่นบางคนเขาจะไม่มานี่คนอื่นเก็บให้ได้เสมอเลยครับ บอลของบอลเลอร์สปอโต้แล้วได้เป็นฟาวจากจินไปครับแหมจะม้วนไปวางลูกนี้ครับแล้วโดนตีฟาวครับ ลูกแรกไม่พลาดครับปอโต้ครับ ลูกที่2ของปอโต้ครับเก็บลงไป2คะแนนเต็มจากปอโต้ครับ และปอโต้ระยะกลาง2คะแนนยังไม่มาโอ้โหบอลเลอร์สครับยังฉวยโอกาสนี้ไม่ได้ครับเคเดนพลาดให้แล้วครับ บอลที่จินสวิงออกมา แล้วเจมส์2คะแนนยังไม่มาครับเจมส์ออกให้เคเดนระยะกลาง floater ขวายังไม่มาอีกครับ บอลอยู่ที่จินขึ้น2คะแนนเรียบร้อยครับโอ้โหสุดท้ายก็เป็นเกม offensive rebound ของสยามเรเวนที่ทำหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห เรเวนซี่ของเกมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จริงๆวันนี้พวกเขาถือว่ายังไม่แม่นขนาดนั้นครับจากสถิติของพวกเขาแล้วระยะกลางนี่มาแล้วครับเจมส์ครับ2คะแนนจากระยะกลางลูกเก่งของเจมส์มาสักทีครับ48-23 คะแนนครับ บอลของเรเวนส์ฮันเตอร์180ไม่ลงครับลูกนี้ครับ มาเข้ามือของอิคิจะลุยเข้าไปเคเดน steal ได้อีกแล้วครับโอ้โหนี่คือเจ้าของสถิติ steal มากที่สุดใน YBL ขณะนี้ครับเคเดนวางขวาแล้วได้เป็นฟาวล์อีกครับ ลูกที่2ของเคเดนเก็บลงไปครับ นำไปที่49-23 คะแนนครับ และยังจะเป็นบอลของ บอลเลอร์ครับโอ้โหจอแดนพาหนีออกมา3คนได้สวยครับจอแดนให้ เป็น turnover อีกแล้วครับสุดท้ายบอลอยู่ที่ฮันเตอร์แล้วโล่งๆเลยครับเจมเลนขวางอ้าวเจมพลาดไปแต่ยังมีจินครับนี่แหละครับสยามเรเวนครับ โอ้ที่ผมบอกว่าเขามีดาบ2ดาบ3ตลอดก็เพราะอย่างนี้แหละครับ เกม rebound นี่ dominate มากๆครับทางสยามเรเวนครับถึงเขาจะ ดาบแรกไม่มานี่เขามีโอกาส2โอกาส3จากเกม rebound ตลอดครับ โอ้โหต้องบอกว่าครึ่งเวลาแรกครับทั้ง2 quarter quarter 1นี่ เรเวนที่นำที่10คะแนนครับ quarter ที่2เรเวนนำ11คะแนนครับมันทำให้ตอนนี้มันค่อนข้างห่างเลยครับเกมระหว่างบอลเลอร์สกับเรเวน แล้วครับแต่ว่าบอลกลับมาของเรเวนอีกแล้วแล้วจีน alley-oop ลูกนี้2คะแนนลงไปครับจีนโหสวยมากครับ เคเดนให้กับจิน หลอกมา hand off และจินลุยเข้าไปเอง2คะแนนไม่ได้ครับสุดท้ายล้วงมาได้ดีครับอีคิ และ จินเสียเป็น turnover ครับบอลของทางจอร์แดนโอ้จอร์แดนก็มีเคเดนมาประกบติดตลอดครับดูครับ แล้วจอร์แดนเหวี่ยงลูกนี้ยังไม่ได้ครับปอโต้ขึ้นเลนซ้ายยังไม่ได้ แต่เก็บ offensive rebound ได้ครับจอร์แดนชิงแป้นลงไปครับ2คะแนนของบอลเลอร์ครับ25-53 คะแนนครับ บอลของเรเฟนครับอยู่ที่คิน คินเล่นกับเจมส์มา hand off กับคินครับ คิน ให้ไปที่เขาปั่น baseline มาติดบล็อกเต็มๆครับพีมโอ้พีมทำได้ดีมากครับ และให้มาที่กิโลเมโลครับแกะออกมาได้ครับบอลเลอร์สกิโลเล่นกับพีม2คนลูกนี้เล่นขวาเรียบร้อยครับสวยงามมากครับพีม เกมนี้เกมที่16เข้าไปแล้วครับ โอ้ตารางคะแนนนี่กำลังขับเคี่ยวกันเลยครับทั้ง2สายและบอลเลอร์สมาลูกนี้พีมได้เป็นฟาวครับ2คะแนน free throw 2ลูกจากพีมครับ โอกาส ของบอลเลอร์ที่จะกระชับระยะห่างครับต้องมาเซตนี้แหละครับเรียบร้อยครับพีมไม่มีห่วงเลยครับ28-53 คะแนนครับ บอลเลอร์ที่ต้องพยายาม run คะแนนในช่วงเซตนี้ครับตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างได้เปรียบครับดูครับ ตอนนี้ทางเรเวนที่ไม่มี big man เลยครับ แต่ฝั่งบอลเลอร์นี่มีถึง2คนครับแล้วพีมเก็บ2คะแนนเต็มของตัวเองลงไปครับ29-53ครับ เนี่ยครับเรเวนส์มีผู้เล่นตัวเล็กหมดเลยครับส่วนบอลเลอร์นี่มีทั้งพีมทั้งดานเต้ครับ และมีกิโลเป็นคนถือบอลครับนี่ฮะเสียเป็น turnover ไปอีกครับบอลอยู่ที่กวินกวินเอาแล้วช้าไปนิดนึงครับแต่แกะออกมาได้ที่กิโลเมโล กิโลเมโลชะลอไว้ก่อนครับ2 นาทีเศษๆครับก่อนจะจบ quarter ที่3พีมข้างในคนเยอะเหลือเกินแต่พีมกระทุ้งไม่ได้แล้วเป็น2คะแนนของพีมครับแล้วครับบอลเลอร์ไล่ขึ้นมาที่31-53 คะแนนครับ เรเวนที่ยังไม่ได้แต้มเลยครับเซตนี้ครับช็อตไปดื้อๆเหมือนกันครับ เอาล่ะเข้าปั้น ฝ่าไปให้คินโอ้คินลูกเก่งแล้วลุยเข้ามาเองแหมลูกนี้ยากไปหน่อยครับคินสุดท้ายไม่ลงครับบอลเป็นของบอลเลอร์สกิโลเจอตอนจบข้างในครับตอนจบขึ้นเลนขวายังไม่ได้แต่มีพีมครับตรงนั้นนั่นแหละครับ2คะแนนของบอลเลอร์ run คะแนนรัวๆครับ33-53 คะแนนครับ เป็นบอลของบอลเลอร์สครับกวินเจอที่กิโลเมโลแล้วครับโอ้โหเรเวนยังไม่มีแต้มครับ เอาละครับบอลเลอร์ต้องฉวยโอกาสนี้ให้ได้ครับกิโลเมโล cross นี้มาข้างในมันแน่เหลือเกินแต่กิโลขึ้นดื้อๆเลย2คะแนนยังไม่ได้แต่มีพีมอีกทีหนึ่ง2คะแนนของพีมครับน่าแหละครับบอลเลอร์ไล่มาแล้วครับ35-53 คะแนนอาสิครับ ไม่ถึง 1 นาทีจะจบ quarter ที่ 3 แล้วครับ ตอนจบลอง 3 คะแนนไกลไม่ได้แต่มีดานเต้เก็บ 2 คะแนนยังไม่ลงพีมชิงแป้นลงไปครับโอ้โห โอ้แต้มจากพีมนี่น่าจะมีเกือบ 10 แต้มแล้วละครับใน quarter ที่ 3 ครับ แต่มันก็ไม่เพียงพอครับที่เรเวนทำมาครับแล้วเป็นบอลของเรเวนอีกแล้วครับอยู่ที่ฮารุฮารุขึ้นขวา เลียบไม่ลอยครับสุดท้ายแต่ยังเป็นบอลของเรเวนอีกครับที่เคเดนโดนลุมแกะออกมาได้สวยอเล็กซ์ลองส่อง3คะแนนไม่ได้ครับ บอลยังเป็นของเรเวนอีกแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับนี่คือเซตที่ ค่อนข้างดีเลยครับของสยามเรเวนครับเคเดนลงมาแล้วครับเคเดนให้กับฮารุฮารุขึ้นชิงแป้นเรียบร้อยครับ ฮารุซาโตะครับ57-37 คะแนนครับกลับไปห่างที่20 คะแนนเหมือนเดิมครับ โอ้โหพอ ตัวหลักๆอย่างเคเดนฮารุจินลงมาครับ เรเวนซี่เกม rebound เห็นชัดเจนมากครับอ้าวแล้วจอแดนลูกนี้ครับ bank shot ลงไปสวยครับ คุณแกมาถามว่า U13 U14 Play Off วันไหนครับ Play Off วันที่ 14 มิถุนาครับวันเดียวกันเลยครับ เกมแรกของ Play Off ในรุ่น U13 U14 นี่จะเป็นเกม Play In ของทาง U10 ถึง U12 นะครับแต่ว่าแข่งสนามเดียวกันวันเดียวกันครับ IS International School ราชพฤกษ์แคมปัสครับ แข่งวันที่ 14 June นะครับ 14 มิถุนาตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปครับ แล้วลูกนี้ปอโต้เก็บลูกแรกลงไปครับ ในเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงครับ U13 U14 ในของ YBL Season 2 จะพัก1 week ครับ เป็นรุ่นน้องอย่าง U10 ถึง U12 แข่งในช่วง week สุดท้ายของ Regular Season ครับ และจะกลับมา Play Off กันในวันที่ 14 June ครับ ปอโต้เก็บ 2 คะแนนเต็มของตัวเองลงไปครับ 41-57 คะแนนครับ ไล่ขึ้นมาแล้วครับ Bangkok Ballers เคเดนเล่นกับฮารุฮารุข้างในมี 4 คนออกมาก่อนที่เคเดนครับ เคเดนโดน double team แต่แหวกไม่ได้สวยแล้วเคเดน floater ขวาสวยมากครับ 2 คะแนนของทางสยามเรเวนครับ 59-41 คะแนนครับโอ้ play นี้เป็น play ที่ดีมากๆของเคเดนเลยครับ คืนกลับไปที่โมชิครับมีปอโต้มาช่วยสกรีนโมชิพาอ้อมได้สวยแล้วสูตรมาแล้วครับเล่นกับปอโต้แต่มันไม่ลงครับสุดท้ายเป็นบอลของเรเวนส์ครับโอ้น่าเสียดายเราเห็นปอโต้กับโมชิ connection หลายรอบแล้วครับแล้ว fast break ขึ้นมายังได้อยู่ที่ฮารุแล้ว 2 คะแนนของเรเวนส์เก็บลงไปครับโอ้เป็น timeout ของทางโค้ชแก๊ปเลยครับ 61-41 คะแนนครับโอ้โหไล่มาได้ดีครับบอลเลอร์แต่ว่าจบไม่ลงครับสุดท้ายเป็นเรเวนที่คมกว่าครับ โอ้ต้องบอกว่าปีนี้ YBL Season 2 ครับมีรางวัลส่วนตัวให้น้องๆค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากเลยครับ และก็ยังจะมีการจัด Three Point Contest ด้วยครับ คะแนนใน Regular Season นี่ เราจะได้ รู้ผลกันแล้วครับ หลังจากจบในสัปดาห์นี้ครับ และสุดท้ายบอลของเรเฟนได้เป็นฟาวครับฮารุครับ ลูกที่ 2 เรียบร้อยครับ 62-41 คะแนนครับเรเฟนขึ้นนำ มาดูบอลของ Bangkok Ballers ครับอยู่ที่จอร์แดน ให้ไปที่โมชิครับแหมโมชินี่ต้องหลีกทางให้น้อง U10 ถือบอลนะครับใน quarter นี้ครับ จอร์แดนเล่นกับโมชิโมชิทำท่าจะ 3 แต่ว่ามีเทปแปนมาบล็อกเร็วครับแอร์บัสสวิงออกมาติด steal ได้โดยฮารุอีกแล้วครับฮารุมองใต้แป้นให้ไปที่ เคเดนครับ2คะแนนของเรเฟนส์ครับโอ้ fast break ขึ้นมาทำได้ดีเลยครับ โอ้เคเดนนี่เล่นได้กับทุกคนจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นจิน เจมส์คินหรือว่าฮารุครับ โอ้แล้วปอโต้ spin ไม่ได้สวยแล้ววางได้ฟาว ลูกที่ 2 เก็บลงไปครับปอโต้ครับ42-64 คะแนนครับ แล้วบอลของบอลเลอร์ครับ26 วิก่อนจะเข้าสู่ช่วง 5 นาทีแอร์บัส2คะแนนดื้อๆเลยยังไม่มาอีกครับโอ้ แต่วันนี้บอลเลอร์ มีปัญหาทางด้านการจบสกอร์อย่างเห็นได้ชัดเลยครับแล้วเคเดนมาอีกแล้วครับนี่แหละครับแต่ว่าเรเฟนไม่พลาดครับเคเดนเก็บ2คะแนนให้กับเรเฟนลงไปทิ้งห่างไปที่66-42 คะแนนครับ บอลของเรเฟนครับ fast break ขึ้นมาเคเดนขึ้นเลนซ้ายยังไม่ได้แต่ยังมีฮารุครับฮารุหาเพื่อนยังไงเจอที่เข้าปั้น ข้างในมันแน่นครับพาออกมาก่อนที่จินจินด้วยกับจอแดนจิน fake หนึ่งที อ้าวจินส่งพลาดครับเป็น turnover ของเรเฟนส์ครับ บอลสวนขึ้นมาที่กิโลเมโลกิโลให้ที่จอแดน โมชิ ทำท่าจะ3แหมเรเฟนที่กัน3ของบอลเลอร์ได้ดีมากเลยครับวันนี้ครับ ใต้แป้นมีพีมเล่นชิงกับปอโต้ twin tower ของผมวางขวาเรียบร้อยครับ โอ้สวยมากสวยมากครับลูกนี้ครับจินกับปอโต้ครับ แบงคอกสตอร์มนี่มีผลงานนี่ แหมขึ้นนำฟลายเออร์ได้แท้ๆนะครับในช่วงเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหากใครได้ชมครับมันมากครับ วันนี้เขามีคิวกับทางฮูเปอร์แล้ว3คะแนนของโบชิมาสักทีครับโอ้โห นี่น่าจะเป็น3คะแนนแรกของ Bangkok Ballers เลยครับ โอ้มาในช่วง quarter ที่ 4 ครับ เครื่องติดช้าไปหรือเปล่าครับ ความแม่นของบอลเลอร์ในวันนี้ครับ แล้วจีนขอ 2 คะแนนคืนไม่ได้ครับ บอลตกเข้ามือของพีม พีมจะให้มาที่จอแดนครับ มีเคเดน จอแดนส่งหนีมาโล่งๆ กิโลเมโลระยะกลาง 2 คะแนนเรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับกิโลเมโล 49-66 คะแนนครับ แหม run ได้ดีครับช่วงนี้ของบอลเลอร์ครับ แล้วแหมเกือบเสียไป turnover ครับเรเฟนส์ เจมส์180ก็เก็บลงไปครับ โอ้โห มาวัดมือแล้วก็แม่นในช่วงท้ายๆของเกมครับทั้งสองทีม และบอลสุดท้าย เป็นเรเวน steal ได้อีกครับ เคเดนเลนขวา ไม่ลงครับ บอลเป็นของเจมส์ระยะกลางเรียบร้อยครับเจมส์ครับ นี่ครับนี่ลูกเก่งของเขามาแล้วครับ ระยะกลางของเจมส์ครับ และ 7 วินาทีสุดท้ายครับ โมชิเก็บ rebound ได้แล้วผู้ตัดสินหมดเวลาในช่วง quarter ที่ 4 ครับ จบเกมไปโดยจังหวะนี้เลยครับ สยามเรเวนส์ครับ ชนะทาง Bangkok Ballers ไปที่ 70-49 คะแนนครับ